มาดูในส่วนการใช้งานและตั้งค่าโปรแกรมกันนะครับ การตั้งค่าโปรแกรมก็จะมีหลักๆแค่สองส่วนนะครับ ตัวแรกก็คือในเรื่องของโหมด ตัวนี้ตัว M ตัวนี้นะครับ เราสามารถกดตัว M ตัวนี้ลงไปได้เลย โหมดคืออะไรดูนะครับ โหมดคือเป้าหมายที่เราต้องการจะเล่น ต้องการจะวิ่งนะครับ เช่นเรากดหนึ่งทีเนี่ย มันก็จะไปกระพริบที่ค่าของเวลาข้างบน เราสามารถตั้งค่าเวลาเพื่อที่จะ วิ่งตามเวลาที่เรากำหนดได้นะครับ ถัดมาเรากดอีกหนึ่งที นะครับ มันก็กระพริบในส่วนของการตั้งค่า ระยะทาง หรืออีกหนึ่งทีมันจะกระพริบในส่วนของการตั้งค่าแคลอรี่นะครับ ในส่วนของโหมดเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ ให้เราเลือกตั้งค่าเล่นทีละตัวเท่านั้น ครั้งละตัวเท่านั้นนะครับ เช่น อยากจะวิ่ง เวลาเท่าไหร่ หรืออยากจะวิ่งระยะทางเท่าไหร่ หรืออยากจะเผาผลาญกี่แคลอรี่นะครับ เมื่อเราไม่ต้องการใช้งานในส่วนนี้ยังตั้งค่าไม่เสร็จเราก็กดอีกหนึ่งที มันก็จะวนกลับมาเป็นค่าพื้นฐานค่า default ปกติ ถัดมาครับมาดูในส่วนของการใช้งานโปรแกรม โปรแกรมในส่วนนี้เนี่ยก็ไปดูในตัว P ตัวนี้ที่เป็นโปรแกรม โปรแกรมในนี้เขาจะมีให้เราทั้งหมด เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป วิธีใช้ง่ายๆครับ เรากด P ไปเรื่อยๆ มันจะขึ้น พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง พี เก้าสิบเก้า นะครับ โดยทุกโปรแกรมเนี่ยเวลาเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้อย่างเดียวคือในส่วนของเวลา สมมุติว่าเราเลือกโปรแกรมเนี้ยโปรแกรมที่ สิบห้า เราก็สามารถกด ค่าเวลาที่เราต้องการจะวิ่งในส่วนโปรแกรมนี้ได้นะครับ เมื่อเรา ตั้งค่าเสร็จเราก็กด start เพื่อเริ่มเล่นได้เลยแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่โอเค เราอยากดูโปรแกรมในส่วนอื่นๆก่อน เราก็กดไล่ไปเรื่อยๆดูครับ อันนี้ไล่มาจนถึงโปรแกรมที่ เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปโปรแกรมสุดท้ายของเขานะครับ และถัดจากโปรแกรมสำเร็จรูปตรงนี้จะเป็นโปรแกรม custom นั่นเอง มันจะขึ้นว่า ยู หนึ่ง นะครับ ยู สอง ยู สาม ในส่วนของการปรับแต่งค่าของ User หรือ Custom นะครับ ก็เมื่อเรากดมาถึงตัว User ที่หนึ่งแบบนี้ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนตรงนี้ เขาจะมีตัวเม็ดกลมๆตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นส่วนๆให้เราทั้งหมด สิบห้า ส่วนนะครับ เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราปรับเวลาตัวนี้ก่อนนะครับ เราสามารถเลือกเวลา ได้จากตรงนี้นะครับว่าใน สิบห้า ส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะวิ่ง กี่นาที เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากดโหมดนะครับ ตัว M ตัวนี้ ปุ๊บ นะครับ ตัวแรกในส่วนแรกมันก็จะกระพริบทันทีนะครับ ก็หมายถึงว่าเราสามารถตั้งค่าในส่วนแรกได้เลย ในส่วนนี้เนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งความเร็วและความชันนะครับ ในในในส่วนในส่วนส่วนเดียวนะครับ แบบนี้การตั้งค่าความเร็วเราก็กดในส่วนด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ความชันเราก็สามารถกดได้จากตรงนี้นะครับ ก็ สามารถปรับแต่งได้แบบละเอียดอย่างที่เราต้องการ เมื่อ ตั้งความเร็วตั้งความชันเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดโหมด ปุ๊บแบบนี้นะครับ มันก็จะมาขยับมาในส่วนที่สองแบบนี้ ให้เราทำซ้ำๆกันนะครับว่าเราอยากจะวิ่งเร็วมากน้อยแค่ไหนตั้งค่าความชันตรงไหนเราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆ ไปเรื่อยๆจนครบ สิบห้า ส่วนของเขา นะครับ แบบนี้เมื่อครบเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกข้อดีในส่วนของการตั้งค่า user ตรงนี้มันจะยังจดจำอยู่ในเครื่องด้วย เราสามารถกลับมาปรับแต่งแก้ไข เพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อเราต้องการจะวิ่งในรอบใหม่ๆ การใช้งานปุ่ม body fat นะครับสำหรับปุ่ม body fat เนี่ยเราเวลาเริ่มต้นใช้งานเราสามารถ กดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ กดหนึ่งที่ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกดปุ่ม body fat เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาจะให้เราเลือกเพศนะครับ เราก็มาดูข้างๆตัวนี้ ศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็นผู้ชายนะครับ แต่ถ้า ศูนย์สอง ก็คือเป็นผู้หญิงนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถกดปุ่ม เปลี่ยนได้จากตัวนี้นะครับ บวกหรือลบ หนึ่งหรือสอง ก็ได้นะครับ ก็เลือกเอา ในส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งไปนะครับ เมื่อเราตั้งตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บให้กดปุ่มโหมดต่อครับ มันจะไปตัวที่สองครับ ตั้งในส่วนของอายุ นะครับ ผู้ใช้อายุเท่าไหร่เราก็ตั้งไปนะครับ ใช้เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็ให้กดปุ่มโหมดซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ตั้งค่าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บกดโหมดขยับไปเรื่อยๆครับ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับ กดโหมดครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาเป็น P อย่างนี้ ถ้าตัวอักษร P ขึ้นให้เราเอามือจับไปที่ตัว วัดชีพจรแบบนี้นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ค่า บี เอ็ม ไอ มันจะโผล่ขึ้นมาตามนี้ นี่คือค่า บี เอ็ม ไอ ที่เราตั้งไว้นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของค่าของ บี เอ็ม ไอ เนี่ย เราสามารถไปดูกราฟตารางในคู่มือของเขาได้ ก็จะมีบอกอยู่